สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว DC Power Supply 30 โวลต์ 10 แอมป์นะครับ ตอนนี้จะเป็นรุ่น APS 3010H ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 115 โวลต์ถึง 230 โวลต์นะครับ ตัวด้านหลังจะมีตัวปรับ สำหรับบ้านเราก็ใช้ 230 โวลต์นะครับ ถ้าให้ปรับ 110 นี่คือฟิวส์ขาดนะครับ ทำให้เครื่องพังได้ นี่ด้านข้าง ตัวระบายความร้อนครับ ดูด้านล่างครับ ก็ตัวไม่ใหญ่มากครับนิดเดียว สะดวก นะครับ นี่เราจะมา <coughs> เปิดไฟดูนะครับเสียบปลั๊กดู เราจะลอง ใช้มิเตอร์นะครับ วัดไปด้วยเลย วัดตามไปเลยนะครับ แล้วก็ เราเสียบ ไว้เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เราก็มาจิ้มนะครับ เราจะวัดไว้เลยนะครับ ตรงนี้คือปรับไว้แล้วนะครับ คือ 31 โวลต์ 5 แอมป์ ตอนนี้มันได้ถึง 10 แอมป์นะครับ เราก็สามารถ กดนะครับ ไล่ไป กดลงไปนะครับ เพื่อทำการปรับ นี่ก็ 10 แอมป์ ที่การปรับก็ไม่ยากสมมติเราจะปรับข้างหน้านะครับ จะเป็น 19 โวลต์ สำหรับซ่อมทั่วไปครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ enter ลงไป 19 โวลต์นะครับ ข้างล่างเราจะปรับเป็น 5 แอมป์นะครับ เรากดลงไปเลย นี่ครับ อันนี้ก็มันเสร็จรอมันดับไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้ เมื่อปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวล่างจะมี สำหรับ memory นะครับ เราสามารถเมมได้นะครับ M1 M2 M3 นี่เราจะเมมมาที่ M3 นะครับ ก็จะมีไฟติดขึ้นมา นี่ก็เมมเรียบร้อยแล้ว เราจะปรับค่าใหม่นะครับ เป็น 12 โวลต์ เอาไป 3 แอมป์ นะครับ แล้วก็เซตใหม่นะครับ นี่ลองเปลี่ยนเป็น 5 โวลต์นะครับ นี่เอาสัก2แอมป์พอ แล้วเรากด M1 ครับมันก็จะกลายเป็น เซตนะครับเวลาเราจะ มาใช้ตัวเดิมนะครับแล้วก็มากด M3 นี่ก็เป็น19 5แอมป์ นะครับ19โวลต์5แอมป์ M2 ก็เป็น12โวลต์3แอมป์ นะครับเซตได้3ปุ่มนะครับ ผมจะมาลองเซตตัว19โวลต์นะครับตัวนี้ให้เป็น10แอมป์ นะครับเราก็เมมไว้นะครับ เรามาลอง อันนี้คือตอนที่เซตไว้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับคือเซตแค่ตัวหน้าจอวิธีการใช้นะครับคือให้กด output ด้านขวานะครับ นี่ครับไฟก็จะขึ้นนะครับ เราปรับมา M2 นะครับ ที่เมมไว้ อันนี้12โวลต์นะครับ อันนี้ M1 5โวลต์ก็คือถือว่าใกล้เคียงนะครับจะมีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ส่วน ตัว OCP นะครับเป็นตัวตัดช็อตนะครับตัวนี้ ผมจะลองตัว5โวลต์ให้ดูนะครับ ถ้าเรามาจิ้มกันนะครับ ที่เราตั้งมา5โวลต์2แอมป์นี่คือไม่ตัดนะครับก็จะช็อตที่2แอมป์ได้เลย แต่ถ้าเรากด OCP ไว้นะครับ มันก็จะตัดให้เรานะครับ ตัดช็อตก็จะมีเสียง เราจะใช้ใหม่เราก็ กด เปิดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมช็อตให้ดูแค่ประมาณ2แอมป์นะครับถ้าคุณไปช็อต19แอมป์ ไอ้19โวลต์นะครับหรือ30ตัว10แอมป์นะครับ มันจะรุนแรงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูมันจะรุนแรงมากมันจะช็อตแรงครับ นะครับ นี่คือตัว10แอมป์นะครับ นี่คือตัวไม่ตัด ก็จะขึ้น10แอมป์เต็ม แล้วตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับถ้าเราใส่เข้าไป นะครับนะ ไฟมันจะแลบแป๊บเลย ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าใช้วงจร ทั่วไปนะครับก็จะใช้แค่5แอมป์ นี้ก็ไม่ยากสำหรับการ ตั้งค่านะครับถ้าจะใช้ก็ อย่าลืมมากด output ให้เป็นสีเขียว ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ เราลองมาปรับ ไฟดูนะครับให้สุด ตั้งตรงนี้ก่อน ยัง25นะครับ มิเตอร์ก็จะได้ 25.04 ครับถือว่าดีเลยทีเดียว ตัวนี้31นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงตัวนี้ เหมาะสมใช้งานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซ่อมทั่วไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ สำหรับหลายๆท่านครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปครับ